โอ้ย ยังไงโอ้ยแรงเยอะจังเลย ซอมบี้แล้วแม่งแรงเยอะขึ้นนะเนี่ย เออ เฮ้ย ต้องบุกกับมึงใช่ไหม โอเคทุกคน part สุดท้ายแล้วเว้ย ของ Dead Island สอง นะครับ ไปตามล่าอีหมอ อีหมอปลอมนั่นกันดี กว่า
Strutting down the Romero's red carpet after your little performance, Doc?
ป้า อุ๊ย
What for?
เพื่ออะไรหมอ โอเค มา ได้เวลาแล้วอีหมอ มึงต้องตาย มึงหลอกใช้กู กูอุตส่าห์ทำทุกอย่างแต่มึงหลอกใช้กู
Quick stop for some shopping, eh, Doc?
แน่เชื่อแซมแบ็กตั้งแต่แรกนะ
Where are they going?
ไปไหนกันวะเนี่ย โอ๊ย
Tisha was busy here.
เออตีชายุ่งอยู่
Buying time for old Dad, I bet.
ซื้อเวลาให้พ่อมั้ง
But for him to do what?
เฮ้ยเขาทำอะไรล่ะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ขอพิวลี่เลยแล้วกัน กูไม่ไหวแล้ว เออ กวาด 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 โอ้ เปิดสวิตช์ได้ ยังไม่หยุดร้อยเหรอ อุ๊ย ไอ้ที่นี่ตื่นมาใหม่ ไม่ตายเหรอเนี่ย พวกมึงเนี่ย อุ๊ย นี่คืออะไร
Well,
โอเค
this thing didn't knock itself over.
เห็นไหมมันก็ไม่ได้ล้มเอง เพราะว่าธนูนี่ของตีชาแน่นอน อีนี่หลอกใช้กู
Re-aging clinic? The fake?
อืม มัน คลินิกนะเนี่ย
You're telling me wrinkles are in now?
เป็น คลินิกในนี้
Of course they had a keycard.
โอเค มันมีคีย์การ์ด
Dirty cheats.
ไอ้พวกขี้โกง แย่ว่ะ พวกนี้ แล้วจะเอาคีย์การ์ดจากไหนได้มาก ต้อง investigate โอเค แล้วมีอะไรให้เช็คมั่ง ไม่มีเลย คำตอบคือไม่มี เฮ้ย เจอคีย์การ์ดแล้ว ใช่ปะ อ๋อ ใช่ใช่นี่ไง มีตู้เก็บของ
Empty.
ไม่มีอะไรเลย
No, this can't be the end.
วันนี้คงไม่จุดจบไม่ได้หรอกนะ ต้องมีสิ
Names.
ชื่อสโคป
Constant.
คอนสแตนต์อ๋อ
Hey,
คอนสแตนต์เป็นชื่อบอทเหรอ
Constant!
คอนสแตนต์ ฮัลโหล
The only thing out of place.
สิ่งเดียวที่ออกจากที่นี่ได้ เฮ้ย
Feck off!
สวิตช์
A secret door.
ประตูลับเหรอ เฮ้ย กูไม่เห็นได้ไงเนี่ย เจ้าจอร์จ ประตูลับ ไอ้สัส
You can't hide from me, Duck.
มึงซ่อนกูไม่ มึง ซ่อนจากกูไม่หรอก
Come out, come out, wherever you are.
ออกมาสิ มึงอยู่ตรงไหน มึงก็ออกมาซะ หนีกูไปไม่ได้หรอก เพราะกูจะตามล่ามึงทุกหนทุกแห่ง ประโยคของคุณจังวะ กูคือเจ้ากรรมนายเวรของมึงเว้ย อุ้ย
Oi!
เอ้ ย
You owe me answers, you monster!
มึง ติดค้างกูไว้ เดี๋ยว เธอไม่เข้าใจ อุ๊ย
Ugh,
เฮ้ย
I'm not a zombie!
กูไม่ใช่ซอมบี้
What are you then?
แล้วเธอเป็นไร
I have no fucking idea.
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
But you do,
แต่มึงรู้ใช่ไหมฮะ
don't you? You
มึง
kicked off the outbreak.
สร้างเรื่องนี้ขึ้นมา
Dad?
พ่อ
What did you do?
เธอทำอะไร
I...
อ๋อลูกมันไม่รู้เหรอฉัน
I...
What did you do?
ฉัน
I killed millions
ฉันฆ่าล้าน
to save
เพื่อช่วยหนึ่ง
billions.
A whole city.
พันล้าน ทั้งเมืองน่ะ
Why'd you do it?
ทำไมถึงทำอย่างนั้น
Because
เพราะว่าเธอ
you are so rare.
หายากเธอมันหายากไง ล่ะ
Only one in a million becomes a Numen, an autophage hybrid.
เป็นแค่หนึ่งในล้านเท่านั้นที่เป็นนูเมน
I...
Autophage hybrid
I couldn't complete the cure without you.
ฉันไม่สามารถทำยารักษาได้ถ้าไม่มีเธอ
The cure's worse than the disease.
โอ้ ยารักษาที่มันแย่และแย่กว่าอีก
No.
ไม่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 
No, I... The autophage isn't an illness,
Autophage มันไม่ใช่
all right?
มันไม่ใช่ป่วยมันไม่ใช่อาการป่วยทั่วไปนะ ยี่สิบห้าปีก่อน
twenty-five years ago, I, I found a clock hidden in our D N A counting down
ฉันฉัน นาฬิกาที่ซ่อน ดี เอ็นเอ ของพวกเราไว้
to the day of our extinction.
นับถอยหลังจนถึง เวลา
When the clock hits zero,
พอมาถึงเลขศูนย์ปุ๊บ
the autophage will erupt in every man, woman, and child on Earth.
Autophage จะ จะทำทุกอย่าง
I,
ฉันต้องหยุดมัน
I had to stop it.
ผมมีในตัวทุกคนอยู่แล้วเหรอ
It's in everyone.
มีอยู่ในทุกคนเลยเหรอ
Everywhere.
ทุกคนทุกที่
Yeah,
ใช่
we weren't built to last.
เราไม่ได้สร้างมารุ่นสุดท้ายหรอกมีทุกคนอุ๊ย
Take that.
เอามันไป
Conrad thinks the autophage exists to create the Numen, but
คอนราดบอก ว่า Autophage มีเพื่อจะสร้างนิวเมน
your anomalies at best. Puppets at worst.
We're joined in our minds.
เพราะเราเชื่อมกันในจิตใจ
Joined by what?
เชื่อมจากอะไรล่ะ
What does it want?
นั่นหมายถึงอะไรมันต้องการอะไร
Either Lola is blind to it or...
โลล่า มันตาบอดหรือว่าโอ้โอ้โอ้ยชิบหายแล้ว
Ah! I, I can only spare a few drops,
ฉัน เอาได้แค่ไม่กี่ หยด
but it'll neutralize the autophage,
แต่มันจะฆ่า Autophage ได้
make you human again.
ทำให้เธอเป็นมนุษย์ได้อีกครั้งโอเค
Right? Now just
นี่ก็ไปซะ
go! Go! I can't hold on much longer!
ฉันทนไม่ไหวแล้วไป
No!
ไม่
Use it on yourself!
ใช้เองสิ
Sweetheart.
ที่รักเธอไม่รู้หรอกว่าฉันทำ
Sweetheart.
อะไรลงไปอีกบ้าง
You don't know what else I did.
โอ้พีคเฉยปรากฏ
I modified an unborn baby.
ฉันปรับแต่งเด็กที่ยังไม่เกิด
With the Numen blood,
คือแบบ ด้วยเรื่องของนูเมนเธอก็เลยกลายเป็น
she becomes the cure.
ยารักษา
To be harvested every day for the rest of her life.
ที่ต้องเก็บ ทุกทุกวันทั้งชีวิตของเธอ
I,
ซึ่งก็คือลูกคนละเออคือฉันเหรอ อ๋อ
I've taken everything from you.
ฉัน เอาทุกอย่างไปจากเธอฉัน
I, I'm so sorry.
โอ้โหฉันขอโทษ
I'm so sorry.
ฉันขอโทษ
I, ah!
ฉันโอ้ย
Get, get her out.
พาเธอออกไป
Get her out of L A
พาเธอออกไปจาก แอล เอ
before I...
แล้วฉันจะกลายร่าง
Time to go, Tisha.
ต้องไปแล้วติช่า
You can't help him.
เราช่วยเขาไม่ได้แล้วอย่ามายุ่งกับกู
I promise that you don't listen to
ฉันสัญญาน่ะไม่อยากจะดูหรอก
Come on!
ไปเถอะอุ้ย
Go on and run!
ไปสิวิ่งไป
Go!
ไปอุ้ย โอ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย หัวตีแรงชิบหาย พันไหนเนี่ย อ้า อ๋อล่อ ล่อมา ยิง เออโอ้ย ตก เออ โอ้ย ยังไงโหยแรงเยอะจังเลย เอาบี้แล้วแม่งแรงเยอะขึ้นนะเนี่ย เออ เออ ต้องบุกกับมึงใช่ไหม ดีนะกูซ่อมของมาแล้ว
The new look suits you.
โอ้ย ร่างใหม่เหมาะกับเธอดีนะ ลูเบเนเตอร์ ชื่อแบบ ชื่อ ชื่อง่ายมาก ลูเบเนเตอร์ มีลูกน้องมาด้วยเหรอ โอเค เพราะว่ามันให้ของมาเยอะ
On a power trip, huh?
จัง อ่า โห มีหลายตัวเหลือเกิน เพื่อนเยอะเนี่ย อุ๊ย เฮีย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 ออกไป มีโน้ตเก็บโน้ตก่อน อุ๊ย แม่งทุบไอ้สัตว์เหลือสี่ร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวฮิวก่อนฮิวก่อน ฮิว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  เอาระเบิดไป เอาระเบิดตะปูไปด้วย แต่กูต้องแปลงร่างบ้างนะ มึงตายนะ บอกไปก่อน โอ้ย จะเล่นอย่างงี้ใช่ไหม เอาอย่างงี้ใช่ไหม เดี๋ยวกูหาของก่อน ได้ เดี๋ยวปืนรุดกูหน่อยเป็นไงฮะ อุ๊ย เอ้า ไอสัตว์ลืมดูว่าเลือดน้อย ระเบิดไป ระเบิดตะปู เอาไป เอ้า เอ้า โอ้ย ยังไม่ตายก่อน ฝืดจังนะมึง โอ้ย เอ้า มี skill เอ้า มี skill ว่างก็ไม่บอกกู ไอ้เหี้ย skill ว่างไม่บอกกูเลย ไอ้เวร สุนหมดแล้วเหรอ โอเค เอ
Got little case of the dead there.
อ ตาย ซะไอสัตว์
Should probably see to that.
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ฝืดไปก่อนเอ้ยลูกเอ้ยจะโอ้เอาเอาหลับเลย คอนลาดมาอีก สู้อีกไม่เอาแล้วนะ โอเค ต้องออกจากนี่แล้ว
Oh, my head.
โอ้ย หัวกู
Oh.
ทิ้งของก่อน
Feck! Time to go.
โอ้ยเวนไปดีกว่า
Tisha!
จิจ้า
Shite!
เว้ยเฮ้ย
Did she get out?
รอดปะเนี่ย ทำไมทุกตัว มันเลือดน้อยหมดเลยวะ
No time, no time.
ไม่เวลาไม่ เวลาหรอก
She's clever. She'll have gone straight for the helicopter.
เธอฉลาด เธอคงไปที่ฮอแล้วแหละ เวล อัพอย่างรวดเร็ว
Oh, I've got places to be.
โอเคได้การ์ดใหม่มาใส่ไปเลย
You gowls.
ไป
Move!
ไอ้พวกนี้มันเลือดน้อยหมดเลยวะ
Fog on Baylock, you fox!
ไปแล้วไอ้พวกไหนพวกเวน
Ugh!
โอ้ยโอ้ยติดติด
Oh!
โอ้ย
Oh, okay, I'm alive.
โอเค ได้เวลาไปที่ฮอ
Now, get to the chopper.
ไปที่ฮอ
I'm gonna get that put on business cards.
โอเค
Danny, Slayer of Betrayers,
แดนนี่ The Slayer
Savior of L A.
นักฆ่าคนทรยศ นี่ ฮีโร่ของ แอล เอ อืออือทุบ นั่น มานี่ โดดถีบแม่งเลยอือคนนี้จะตายกันหมดละ สบายแล้วครับทีนี้ มากันเลย อ่ะ ให้ของไว้หน่อย ทิ้งของไว้
Now to shoot myself up with the cure and get the feck out of hell.
โอเคทีนี้ก็ได้ เวลา ไปแล้ว ออกจากที่นี่กันดีกว่า เปิดประตู อึบ ไป
Is Tisha here yet?
Huh?
พี่ชามายังโอ้ย
Who?
ใครนะ
Feck.
เวเลย
I hope she'd be here.
ผมว่าเธอคงจะมา
Oh, I haven't seen anyone.
ไม่เห็นไม่เห็นใครเลยอ่ะ
The doctor?
หมออ่ะ
Euthanized.
เรียบร้อย ตาย รีบไปเถอะพี่
No.
โอ้เวละ
Goodbye.
ไว้เจอกัน
Again.
อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
Wait!
It's what I deserve.
มันเป็นสิ่งที่ฉันต้อง ทำ
Cancel the pity parade.
อย่าเพิ่งหยุดก่อน
I'm here now,
ฉันมาแล้วนี่
and I've got a one-shot cure.
แล้วก็มียารักษาวันช็อต
It was meant for me, but
ที่มันเป็นของฉันแต่
I can't dance to that tune.
ฉันทำไม่ได้
Time to play it again, Sam.
ฉันทำไม่ได้ถ้าไม่มีแซม บอกให้แซมดีกว่า
No.
เออ
Not his head, you idiot!
เอ้ย นั่นหัวเขาเองโง่
Uh, <laughs> sorry,
โอ้ขอโทษ ที
force of habit.
พอดีมันติดนิสัย อึชโอ้ เฮ้ยฟื้นแล้ว แซม
You see,
เห็นไหม
I'll always come back for you.
ฉันกลับมาหาเธอได้ตลอด โอ้ย
Uh, some reason,
โอ้ย ไม่รู้ว่ะ
I'm starving.
หิวจังเลยอ่ะ
Got any of that pastrami?
มีพาสตามี่ไหม
Perfect.
สุดยอดเลย
Hey,
เฮ้ย
I gotta get going.
เราต้องไปแล้วนะ
You should.
เธอน่ะ ไป
I won't.
ฉันน่ะไม่
The cure is out there, in a scared, angry girl.
รักษาอยู่ข้างนอก นี่ อยู่ใน ตัวผู้หญิง
I know what that's like.
รู้ว่าเป็นยัง ไงฉันต้องตามหาเธอ
I need to find her.
Mm. Here.
นั่นนี่
Go save the world.
ไปช่วยโลกซะ
Count on it.
นับไว้ใจได้เลย
Uh,
เออเอาเล่นมุกไปเล่นมุกด้วย
Thank you.
ขอบคุณมาก
We won't waste this.
อาจจะไม่ทำให้เสียเปล่าแน่นอน
good luck.
Good luck.
โชคดี เย้ เจอกันสหาย ลาก่อนเพื่อนๆ เราจะอยู่ เพราะว่าผู้หญิงตัวปรากฏว่าเป็นทีชาที่มันเป็นตัวยารักษา เพราะว่าพ่อเขาทดลองกับทีชาไปหมดแล้ว ก็คือทีชาเป็นคนเป็นคนเป็นตัวที่มียารักษา อุ้ยเอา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 ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ยใจเย็นพี่ โอเค รอดแล้ว บ๊ายบาย โอ้
Just think it.
อย่างที่คิดเลย
And it's done.
แต่มันก็จบแล้ว ใครอะเทอร์สตัน
Cadenza?
คาเดนซ่าไอ้พวกไอ้ป้ายังไม่อยู่ด้วย
Song.
เพลงนี่แบบ สุดยอดมากเลยอินคอยไม่รู้ไปว่าอะไรเหมือนกันนะ
Incoherent.
Decided to stay with us?
เขาจะอยู่กับเราเหรอ
Yes.
ใช่ ขอคุยผ่านจิตเพื่อหาตีชา
Tisha.
That the only reason?
นี่นี่คือเหตุผลเดียวเหรอ อ๋อเขาก็มีคนแบบนี้อยู่หลายคน อย่างว่านะ มีหนึ่งในล้านก็ต้องหนึ่งพันล้านก็ต้องมีอีก อ้าว เออ ประมาณนั้นมั้ง ไม่รู้ โอเค มา ไอ้น่าเกลียด ได้เวลาจัดการพวกมึง อือ อือ อุ้ย ของขวัญจากแซม อือหือ อุ้ย อุ้ย อ่า เข้า ซุปเข้า เฮียคอนไร้เทียมทาน ไอสัตว์ โอ้โห Dead Island สอง จบยัง จบแล้วครับ ก็สรุปก็คือตีชาเป็นคนเดียวที่สามารถฆ่าไวรัสมียาต้านไวรัสได้ เราต้องตามหาตีชา ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะมีภาคสามต่อหรือเป็น ดี แอล ซี มาตามหาต่ออีกไหมก็ ก็คือมีเท่านี้ก็คือเราก็อยู่กับไอ้พวกคอนลาดต่อไป แล้วก็ให้พวกแซมให้ยาให้ยาฆ่าเชื้อแซมไป แล้วก็ให้แซมหนีไปกับพวกเอมม่า แล้วก็แพตตันก็คือรอดกันสามคน แล้วเราอยู่ที่นี่ตามหายารักษา เพราะยารักษาคือตีชาถูกไหมเออนั่นแหละ ก็จบแล้วครับ แล้วเจอกันในเกมต่อไปสำหรับแรกสองสนุกมากเลยเผื่ออาจจะมีตอนพิเศษอีกก็ได้แบบไล่ตามไล่เก็บของอะไรเงี้ยอาจจะมีนะ ไม่แน่ใจแต่ว่าผมว่าคิดไว้อยู่ว่าน่าจะทำ ถ้าใครมีอะไรก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยทั้งนั้นแล้วเจอกันเกมหน้าแล้วกันสำหรับเกมนี้จบแล้ว เจอกันครับทุกคน